สวัสดีครับแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นของเจ็ดเซียนนะคะเจ็ดเซียน เจ็ดเซียนงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบ แปดเนี่ย เลขเด่นเจ็ดเซียน เลขเขาเด่นตรงกันกับพศนะคะเจ็ดเซียนนะคะ เลขเด่นของเขาตรงกับพศ ให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะหลวงปู่ให้ลูกหลาน เอาไปรวยนะคะ นี่คือเลขเด่นของ เจ็ดเซียนนะคะ เด่นหกนะคะเด่นหก เด่นหกแปดเป็นเลขพศพอดีพอดีเนาะเด่นหกก็มาตรงกันกับเลขสิบเซียนเนาะ หกสามหกแปดนะคะสิบเซียน เลขหกสามกับเลขหกแปด นี่คือเลขเด่นของเจ็ดเซียนเด่นแปดนะคะ วี ไอ พี เด่นแปด ตองเก้าเจ็ดหกแปดนะคะเจ็ดหกแปด กุหลาบแดงบอกเลขล่างนะคะหกเหมือนกันนะคะ หกห้าเจ็ดนะคะหกห้าเจ็ดกุหลาบแดง เลขงวดนี้หกมาแรงเนาะเจ็ดเซียนหกมาแรงโดยเฉพาะเลขหกแปดนะคะ หกกับแปดมาแรงเนาะ ดวงวันนี้ แปดเก้า เจ็ดหกดวงวันนี้ ดวงวันนี้ก็มีโอกาสเข้าเนาะมีโอกาสเข้าเหมือนกันนะคะ มาดูตัวเลขอีกด้านหนึ่งของเลขเจ็ดเซียนนะคะเอามาให้ท่านพิจารณาเนาะเจ็ดเซียนนี้ตัวเด่นของเขาจะเข้า งวดที่แล้วเขาเด่นสี่กับหนึ่งออกห้าหนึ่งนะคะ งวดนี้เด่นแปด นะคะเด่นแปดเรามาสังเกตดูเด่นแปดเด่นหกนะคะ ส่วนบัวหลวงนั้นเด่น เด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่ง ราชาโชค ราชาโชคเด่นแปด งวดนี้ ทองคำนำโชคเด่นทั้งบนทั้งล่างเนาะ เด่นทั้งบนทั้งล่างก็คือเด่นหก เลขหกแปดนั้นมาแรงเนาะ นี่ค่ะแปดหกหกแปดนะคะเด่นมาก เจ็ดเซียนนี่ดูง่ายนะคะเจ็ดเซียนดูง่าย ดูง่ายมากนะคะเจ็ดเซียน หกแปด นะเด่นหกแปดท่านชอบเลขเด่นของเจ็ดเซียนหรือไม่ เนาะงวดนี้เด่นหกเจ็ดแปด โดยเฉพาะหกมาแรงเนาะ หกมาแรง เลขงวดนี้ นี่ค่ะ ไม่ต้องกลับก็ได้แอดมาเม้นไว้ที่เลขหกแปดแปดหกนะคะ นี่ค่ะแปดหกมาแรง นี่ค่ะ แต่เขาจับคู่มาเลขหกแปดแปดหกเนาะ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะเลขเจ็ดเซียน มาดูคลังเลขสี่แยก คอกวัวนะคะ หลักร้อยหนึ่งสองหกเจ็ด หลักสิบห้าหกเจ็ดแปดหลักหน่วยศูนย์หนึ่ง ห้าหกแล้วเขาจับคู่บนให้นะคะนี่ เขาจับคู่บนให้ก็คือ แปดเก้านะคะมีแปดห้าแปดหก เก้าห้าเก้าหกอันนี้ คลังเลขสี่แยกคอกวัวเขาจับคู่บนให้นะคะ จับคู่บนให้ เลขที่แอดชอบแอดก็จะเม้นไว้นะคะที่เลขแปดนะคะ นี่ค่ะ แปดน่าจะเข้าบนนะคะ มาดู เจ็ดเซียนบอกเลขท้ายสองตัวนะคะ หลักสิบมีสี่ห้าหกเจ็ดหลักหน่วยมีศูนย์หนึ่งห้าหกนะคะ ศูนย์หนึ่งห้าหก เลขงวดนี้ เจ็ดหก กับแปดหกจะเข้าหรือไม่ เรามาพิจารณาเลขท้ายเนาะ นี่คือเขาจับคู่มาให้แล้วนะคะ ถ้าเด่นหกก็มี ห้าหกกับหกหก งวดนี้หกมาแรงเนาะเจ็ดเซียนนี่ไม่เคย เอาเลขเบิ้ลมาให้ชมนะงวดนี้เอามาให้ชมนะคะเลขออกวันอาทิตย์เนาะงวดนี้ เลขท้ายตัวรองก็คือเจ็ดมีห้าเจ็ดกับหกเจ็ด เป็นเลขพศเก่ากับเลขพศใหม่นะคะ เอาไปพิจารณา มาดูเลขฝ่ามือ เลขฝ่ามือห้า หกเจ็ดแปดนะคะเลขฝ่ามือ เจ็ดเซียนเจ็ดแปดเก้าแปดกับหกมาแรงเนาะ อันนี้เขาจับคู่มาให้ก็คือเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะ อันนี้เป็นเลขจับคู่มาให้เนาะ ท่านลองเอาไปพิจารณาดู เด็กเจ็ดเซียนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด หกมาแรงเนาะหกหกซ้ำกันมาหลายงวดหลาย หลายสำนักนะคะนี่นี่เลขหกหก ซ้ำกันหลายสำนักเนาะ หวยออกวันอาทิตย์เลขงวดนี้จะมีหกติดหรือไม่ แต่ว่าถ้าเป็น ของ ติ๊กฮีโร่เขามี เขามีหกมานะคะเขา เลขของเขาติดหกบนนะคะ ติดหกบน มาตัวเดียวกันกับ ตัวเดียวกันกับเลขเจ็ดเซียนเนาะ แอดจะเอาให้ดูเฉพาะตัวเด่นของ ติ๊กฮีโร่นะคะนี่เขามาหกนะคะเขามาหก เพราะว่ามันตรงกันกับเจ็ดเซียนค่ะ ตรงกันกับเจ็ดเซียนเนาะ นี่ก็เลยเอามาให้ท่านพิจารณาเนาะ เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ